ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง เพราะไม่รู้ ธรรมสี่ประการ จึงท่องเที่ยว ในสังสารวัฏ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับปฏิบัติสมถวิปัสสนาหน้าสิบเก้า จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่สิบเก้า หน้าที่ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด ภิกขุทั้งหลาย เพราะไม่รู้ตามลำดับ เพราะไม่แทงตลอด ซึ่งธรรมะสี่ประการ เรา และพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้ว ในสังสารวัฏ ตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกขุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการเป็นอย่างไรคือ ศีลที่เป็นอริยะ สมาธิที่เป็นอริยะ ปัญญาที่เป็นอริยะ และวิมุตติที่เป็นอริยะ เมื่อไม่รู้ตามลำดับ และไม่แทงตลอดแล้ว เรา และพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้ว ในสังสารวัฏ ตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อศีลที่เป็นอริยะ สมาธิที่เป็นอริยะ ปัญญาที่เป็นอริยะ วิมุตติที่เป็นอริยะ อันเรา และพวกเธอทั้งหลาย รู้ตามลำดับ และแทงตลอดแล้ว <coughs> ตัณหาในภพ ก็ถูกถอนขึ้นได้ ตัณหาที่จะนำไปสู่ภพใหม่ ก็สิ้นไป บัดนี้ ภพใหม่ ไม่มีอีกต่อไป